สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกันนะคะ จบจากการเชียร์นางงามปุ๊บนี่คือทำคลิปเลยนะคะ เพราะว่า อืมเดี๋ยวมันจะไม่ทันนะคะ ทีนี้เรื่องงานนะคะ การ เดือนนี้เห็นว่ามันมีโอกาสของการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ แล้วคุณจำเป็นจะต้องเลือกว่าคุณจะอยู่หรือจะไป จะไปทางเส้นทางไหน จะพัฒนาไปทางด้านใด จะโฟกัสที่เรื่องไหนนะคะ งานมีโอกาสที่จะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะ แล้วก็ปัญหาอะไรต่างๆนานาที่มันแก้ไขไม่ได้ จำเป็นที่จะต้องใช้เวลานะคะ แล้วก็ประนีประนอมให้ได้มากที่สุด เห็นว่า มันเป็นปัจจัยภายนอกที่เราไม่สามารถควบคุมได้ แต่อีกนัยยะหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของอารมณ์นะคะ ก็อาจจะมีกระทบกระทั่งนะ หรือเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดได้ ถ้าสมมติว่าคุณโฮหลายเรื่องมากเกินไป ทำหลายอย่าง ทำหลายช่องทาง มีเงินเข้ามาหลายทางนะคะ ก็จำเป็นที่จะต้องโฟกัสในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง จัดใหม่ จัดสเกดูลใหม่นะคะ เรียงลำดับความสำคัญให้ดีๆนะ งานเนี่ยเห็นว่ามันจะต้องประคับประคองแก้ไขปัญหาไปก่อนนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาของการขึ้นสุดได้เหมือนกัน ลงสุดได้เหมือนกันนะคะ แต่เห็นว่า มันต้องอาศัยเรื่องของระยะเวลา อะไรที่แก้ได้ แก้ อะไรที่แก้ไม่ได้ ก็ไม่ต้องแก้แล้วนะคะ ถึงแม้ว่าจะปรับปรุงพัฒนามากน้อยเพียงใดอะไรเงี้ย แต่ว่าบางอย่างมันก็สายนะ มันแก้ยากนะคะ มันเป็น case study ที่แบบว่าเป็นบทเรียนชีวิตเราเลยแหละเนาะนะคะ ก็จำเป็นที่จะต้อง ระงับในเรื่องของการลังเลนะ การคิดมากวนเวียนนะคะ อาจจะต้องคิดแล้วทำเลยนะคะ เรื่องงานมีปัญหารอคอยอยู่แน่นอนค่ะ เป็นไพ่ The Tower นะคะ หก หกดาบนะ แต่ก็สามารถเรียนรู้นะ เติบโตจากประสบการณ์ตรงนี้ได้ว่าเราจะเอาตัวรอดยังไง กับสิ่งที่เราทำอยู่บางท่านคือคุณจับหลายงาน มันมีหลายหน้าที่ มันมีหลายโปรเจกต์ที่เราจะต้องทำ บางคนคุณอยู่ในองค์กรอะไรเงี้ย แต่ว่าคนเขาโยนงานมาให้คุณอ่ะ คุณต้องเรียนรู้ การปฏิเสธเรื่องงานนะ แล้วก็เป็นไปได้อารมณ์อะค่ะ ถ้ามันสวิงมากๆเนี่ย แนะนำให้ อยู่คนเดียวก่อนนะ ยังไม่ต้องพูดคุยกับเพื่อนร่วมงานเลยมากๆ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกิดปัญหาขึ้นมาอีกนะคะ หลักๆก็จะมีการเปลี่ยนแปลงทั้งภายนอกภายในเข้ามาให้คุณได้รับมือนะคะ แต่หลักๆก็คือ อยู่ที่ตัวเราต้องตั้งสติ แล้วก็ตัดสินใจเลือกว่าเราจะโฟกัสที่อะไรนะคะ แล้วก็วางแผนมีแผน B แผน C แผน D อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ชีวิตด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคำแนะนำที่หน่องอ่านเพิ่มเติมจากหน้าไพ่นะคะ ทีนี้เรื่องเงินนะคะ เอ่อ เห็นว่าเงินเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรก็กินหรูอยู่สบายนะ มันมีเงินเข้ามาใช้เรื่อยๆ แล้วก็อาจจะ ใช้เงินแบบกระจุกเลยก็ได้นะคะ แต่ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่าเราพึ่งพาตัวเองนะ ถึงแม้ว่าเงินเนี่ย อาจจะมีช่องทางสักช่องทางที่หาได้ยากมากขึ้น แต่เรามีประสิทธิภาพในเรื่องของการหา เราหาเก่งเราหาเงินเก่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ อยากได้อะไรก็ได้คือมีคนให้มีคนช่วยอะไรประมาณนี้นะคะในเรื่องของเงินเนี่ยก็มีโอกาสที่จะตัดสินใจใช้เงินทั้งแบบ ใช้เหตุผลนะคะแล้วก็ใช้อารมณ์อยากจ่ายอยากใช้อยากซื้ออะไรอย่างเงี้ยก็เกิดขึ้นได้ แต่ว่าเราก็ยังมีสติอยู่ไม่ใช่ถึงขั้นว่าไม่มีแผนไม่ได้รองรับอะไรเลยไม่ได้คิดว่า เราจะเป็นเป็นอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ใช่นะคะเราก็ดูด้วยบางมูดก็คือใช้ตรรกะและก็เหตุผลนะคะเห็นว่าการเงินในเดือนนี้ก็คือ ไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วก็อาจจะมีโชคจาก คนผิวขาวด้วยก็ได้นะคะคนที่ดูดุนะคะเป็นผู้นำ อะไรประมาณนี้ไม่ได้เดือดร้อนค่ะนะมีเงินใช้สบายเลยนะคะเรื่องเงินแต่เรื่องงานเนี่ยแหละอาจจะจำเป็นจะต้องตัดสินใจให้ดีๆในเรื่องของการก้าวหน้าหรือว่าการที่จะอยู่ต่อหรือพอแค่นี้นะคะ ไปค่ะเดี๋ยวดู part ความรักค่ะ มาต่อกันใน part ของคนโสดนะคะคนโสดราศีกันย์ลัคนากันย์ก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะคะ เพราะว่าบางท่านเนี่ยคือเปิดใจยากเนาะนะคะแล้วก็ยังไม่พร้อมไปเจอคนไม่พร้อมละกัน ไม่พร้อมที่จะ commitment ไม่ใช่สำหรับเราอะไรประมาณเนี้ย ทีนี้มันเป็น choice ของการเลือกนะคะอุปสรรคปัญหาน่าจะเจอคนไกลต่างที่ต่างถิ่นต่างแดน อ่าอาจจะเจอกันจากเพื่อนของเพื่อนพามานะคะ เจอ connection ใหม่ๆ แต่ว่ามันก็ยากเพราะเป็นไพ่ห้าเหรียญเกิดล็อกนะคะ ทีนี้มันน่าจะมี connection ที่เราเนี่ยบาดหมางใจกันนะคะด้วยการที่ทำลายจิตใจกันอะไรใดๆก็ตามก็ดีนะคะ ก็คือเดี๋ยวได้มีการ เคลียร์นะคะมีการขอโทษมีการเริ่มต้นใหม่ด้วยเช่นเดียวกันแต่ทีนี้เป็นไพ่ติด Devil Devil เนี่ยก็คือมันแปลได้หลายความหมายนะคะ พอมาเจอไพ่ห้าเหรียญอะไรอย่างเงี้ยบางท่านคือติดอีโก้นะคะบางท่านคือเขาไม่สะดวก มีความสัมพันธ์กับคุณเพราะว่า มันเป็นรักสามเศร้าคือเขาอาจจะมีเจ้าของแล้วเขาอาจจะไม่ได้โสดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เขาอาจจะไปมีคนอื่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยคุณอาจจะไม่รู้นะแต่ถ้าคุณมาดูการอ่านของน้องคุณก็อาจจะรู้นะคะ มันมีเส้นทางที่คุณต้องได้เลือกนะคะ จะเอาคนที่ตัดไม่ขาดหรือจะเอาคนใหม่ก็ได้เช่นเดียวกันแต่น้องพูดเลยว่ามันไม่ใช่ทั้งคู่ เออมันไม่ใช่ทั้งคู่นะคะ เหมือนแค่เราต้องเลือกอะ อ่ะมันมีเส้นทางที่เราต้องเลือกมาคุณน้องเราตัดสินใจอะไรดีอะไรเงี้ยคุณจะไปซ้ายไปขวาคุณจะเลือกใครนะคะ อันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันแต่ว่าพลังงานหลักๆเนี่ยมันอีลุงตุงนางไปหมดเลยเพราะว่า มันเป็นเรื่องของการเราตัดคนนี้ไม่ขาดแล้วเราก็มีคนใหม่เข้ามาอะไรเงี้ยก็เช่นเดียวกันนะก็แปลเป็นความหมายแบบนั้นได้แต่ว่ามัน toxic อ่ะพูดง่ายๆว่ามัน toxic นะคะ ระวังการเลือกให้ดีๆนะคะกันเพราะว่า ผลที่เลือกไปแล้วเนี่ยมันก็จะตามมา ให้เราได้แบบเอื้อนะคะกากเลือดเช่นเดียวกันเป็นไพ่ Chariot ไม่ยากไม่ไม่ง่ายเลยความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่ใดๆนะคะอโหสิกรรมให้อภัยเขาไปเถอะนะคะ หรือไม่ก็ขอโทษขอโพยกันไปจบๆนะคะ แล้วก็เลือกทิ้งใครคนใดคนหนึ่งไปเริ่มต้นใหม่ก็ได้เช่นเดียวกันนะ ถ้าดันทุลังพ่วงไปเป็นรักสามเศร้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่รู้ฝั่งกันทำหรือว่าคู่กรณีอะไรเงี้ย แต่น้องก็บอกเลยว่ามัน toxic มันไม่เลิศนะคะ ตอนเด็กๆอะน้องอาจจะสนุกในเรื่องของการที่เราดิวกับคนที่มัน toxic อะไรเงี้ยค่ะ แต่พอแบบเราเริ่มมีอายุเราจะรู้สึกว่ามันเปลืองเวลานะคะ หนึ่งเรามีประสบการณ์มาแล้ว สองคือเราไม่รู้จะโหยหาความรู้จาก ความสัมพันธ์พวกนี้ทำไมนะคะ มันอยู่ที่เดิม มันไม่ได้ไปไหนนะคะ มันจบกระบวนการแล้ว มันเหมือนมีบทหนึ่งถึงห้านะคะ เราเรียนรู้หมดแล้ว เราจะเรียนต่อไปทำไม เราไปเรียนอย่างอื่นที่มันแบบโอ้ ปังอลังจะดีกว่านะ เพราะฉะนั้นฟังสัญญาณให้ดีๆนะคะ มันจะมีทรายอะไรบางอย่างบอกกับคุณ คุณอย่าเมินนะคะ อย่าลืมว่าคำว่าเอ๊ะในที่นี้มันใช้ได้จริงนะคะ จะหาว่าหน่องไม่เตือนนะอืมเพราะฉะนั้นไปตัดสินใจให้ดีๆ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วเลย อี พี นี้นะคะ ถ้าตัดสินใจ เอ่อ ไม่จบวงจรที่มันเป็นแบบ เละตุ้มเป๊ะนะคะ ชีวิตเราก็จะเละตุ้มเป๊ะตามผลของการกระทำเลยนะคะ ลัคนาราศีกัน ก็จะเป็นประมาณนี้ ไม่ต้องดันทุลังนะคะ ทิ้งได้ทิ้งนะคะ การที่เราไม่ไปต่อกับใครสักคนหนึ่งมันไม่ใช่บาปนะคะ มันอาจจะเป็น โอกาสดีๆที่ทำให้เราแล้วก็เขาเนี่ยไปเจอคนที่ดีกว่ากันได้นะคะ อันนี้คือมองโลกในแง่ดีแล้วก็มองในเรื่องของเชิงเหตุและผลนะคะ อืม ไปต่อกันใน part คนคุยค่ะ มาค่ะต่อกันใน part ของคนคุยนะคะ คนคุยเนี่ย เอ่อ ชัดๆเลยว่าน่าจะเป็นลักษณะของการเทกันไปแล้ว เพราะว่าอุปสรรคปัญหามันเยอะเกิน แต่ว่ามีคนที่ อยากจะคืนดี เออ ก็เป็น feel แบบว่าอยากไปง้อแหละนะคะ ความสัมพันธ์นี้เต่างอยมาก เพราะว่าพัฒนาช้าสุดๆไปเลยนะคะ แล้วไพ่หนึ่งไม้เท้ากับหนึ่งถ้วยขึ้นมา ไม่ใช่เป็นลักษณะของ reconnect หรอก แต่ก็เป็น feel ว่าเราจะเลือกคนใหม่นั่นแหละ เป็นไพ่แปดดาบกับเด็กถือดาบ แสดงว่า เด็ก มีคนที่โตแล้วก็มีคนที่อายุน้อยอะคุยกันนะคะ เป็นลักษณะของเราเสพติดกับการที่ใครหนึ่งคนในที่นี้เขาดีกับเรานะคะ ก็เป็นไพ่ควีนถือถ้วยกับแปดดาบ แต่ทีนี้ใครล่ะ เป็นคนเลือกที่จะไปเริ่มต้นใหม่หรือว่าเลือกที่จะอยู่คนเดียวอะ ไม่สานต่อนะคะ มันเป็นได้หลายกรณีคือหนึ่งเขาเลือกไปเริ่มต้นใหม่เลยนะคะสองคือเขาเทเราแล้วก็เลือกตัวเองนะ ก็ไปคิดดูว่าจะเป็นใครระหว่างกันกับคู่กรณี แต่ชัดเจนมากๆว่าใครหนึ่งคนในที่เนี้ยมีทางเลือกมีโอกาสที่จะได้เลือกนะคะ ก็มีความคาดหวังสูงนะคะ เพราะเป็นไพ่ The Star กับสองไม้เท้า ความสัมพันธ์นี้ก็น่าจะมีใครสักคนหนึ่งคือชิลนะคะ แล้วก็มองว่าอีกฝ่ายเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็น ตัวเลือกทางเลือกที่ดีเป็นคนในฝันของเราเลยแหละนะคะ อยู่ด้วยแล้วมันสบายใจนะ แต่แปดดาบมาแปดดาบกับไนท์ถือเหรียญแล้วก็เป็นไพ่เด็กถือดาบ ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะไปฟังคนอื่นพูดมากหรือเปล่า ความสัมพันธ์นี้มันเลยช้าขนาดนี้ หรือเป็นอีกกรณีไหมว่าโอเคคือ เราอยากอยู่คนเดียวนะคะ แต่เราก็อยากมีคนคนนี้นะคะ ทีนี้แนวโน้มในอนาคตเท่าที่หน่องเห็นเนี่ยนะคะ มันมันช้าจริงๆค่ะทุกคนนะคะ เพราะว่าใครหนึ่งคนในที่นี้ไม่กล้าออกจาก safe zone นะคะ อืม ไป stuck อยู่กับ ความสัมพันธ์นี้มัน toxic อยู่ในใจนะ ไม่กล้าพูดไม่กล้าทำอะไรทั้งนั้น แล้วก็ไปฟังข่าวสารอะไรมาก็ ดูจะเป็นกังวลไปซะหมดเลยอะค่ะ มัน sensitive เนาะนะคะ ก็เลยไม่กล้าที่จะรักกันแบบเต็ม steam นะคะ แต่ก็เป็นลักษณะของการชอบกันแหละ คือมีใจนะคะ รักชอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่แค่เขาไม่พัฒนาด้วย ทีนี้เอ่อหนึ่งไม้เท้า อยู่ตรงนี้มันน่าจะมีแรงบันดาลใจหรือการกระตือรือร้นอะไรบางอย่างนะคะ ในอนาคตที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันมั่นคงขึ้น แต่ว่าไม่กล้า ติดที่ว่าไม่กล้านะคะ แค่นั้นเอง แล้วก็ไปต่อกันไม่ได้เพราะว่า เขาไม่เอาเราแล้วล่ะ อืม เพราะมันเป็นไพ่ของการ เห็นอย่างชัดเจนแล้วว่าคือ เขาไม่ได้เลือกเรานะคะ เขาเลือกตัวเอง ไพ่ Hermit กับไพ่ The Star ขึ้นมาเนี่ยนะ ต้องว่า เทนะ เป็นการห่างเลิกลาแหละ ไม่ได้เป็นการสานต่ออะไรหรอก ทีนี้แนวโน้มในอนาคตเนี่ยก็ไม่ได้อยากให้กังวลมากนะคะ ให้ยอมรับความเป็นจริงแล้วก็ พยายามโฟกัสที่ตัวเองซะดีกว่า คำแนะนำจากไพ่เขาก็แนะนำว่า เราไม่จำเป็นที่จะต้องไป ทำอะไรให้ความสัมพันธ์นี้แล้ว แล้วก็ปกป้องตัวเองด้วยในเรื่องของความรู้สึกนะคะ ใครอีโมมากกว่า คนนั้นแพ้แล้วก็พังแล้วก็เสียใจค่ะทุกคน หมอดูไม่สามารถที่จะช่วยเหลือเยียวยาอะไรคุณได้นอกจากว่าคุณจะพิสูจตัวเองขึ้นมาแล้ว คำพูดของ หมอดูจะมีพลังนะคะ ตราบใดก็ตามที่เรานั่งแงกอยู่ตรงนั้นนะคะ ไม่ไม่ไม่มีใครสามารถช่วยคุณได้จริงๆนะคะ ถ้าคุณไม่ช่วยตัวเองก่อนนะคะ ฝากไว้เท่านี้เอาไปดูใน part ของ คนมีคู่ค่ะ สวัสดีค่ะ part คนมีคู่นะคะ คนมีคู่ลัคนาราศีกันย์ อี พี นี้จำเป็นที่จะต้องระมัดระวังในเรื่องของปากเสียงนะคะ เป็นไปได้เนี่ยมีปัญหาอะไรกันอย่าเอาเปรียบกันนะคะ แล้วก็อย่าทดสอบอีกฝ่ายมาก ไม่งั้นก็จะโดนดีนะคะ มันมีในเรื่องของการที่หนึ่งนะคะ เราอาจจะไม่ได้พูดอะไรกันหมดนะ เราอาจจะมีเรื่องปิดบังซ่อนเร้นหรือว่ามีการ ไม่พอใจในเรื่องของกิจวัตรของอีกฝ่ายละกันนะคะ เห็นว่า ถ้าไม่มีใครกระล่อนเนี่ยก็น่าจะไปกันรอดนะคะแต่ทีเนี้ยมันดันเป็นไพ่ addict addict กับสามดาบแสดงว่าติดดราม่ามากๆติดการพูดไม่จริงนะคะ หรือว่า อาจจะต้องยืดหยุ่นในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนะคะเพราะว่าไพ่ควีนถือเหรียญนี่มาดี ควีนถือเหรียญก็ดูแลทั้งตัวเองได้แล้วก็หาเงินได้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่ามันจะติดปัญหาตรงที่เราอาจจะมีปากเสียงกันนะคะทะเลาะกันนะในเรื่องของมือที่สามก็ดีในเรื่องของเงินก็ดี ในเรื่องของ เรื่อง อารมณ์อ่ะการไม่ยอมนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ยืดหยุ่นมันจะไปกันได้รอดมันจะไปกันได้ดีมากกว่านะคะแต่ถ้าสมมุติถึงห่วงกันสุดฤทธิ์สุดเดชเราเปลี่ยนไม่ได้ หมอหน่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เตรียมตัวเลยนะคะ <laughs> บางครั้งเราก็ต้อง ไม่เป็นตัวเองอะค่ะอืมแต่ก่อนน้องเป็นตัวเองมากเลยนะหลังๆมาน้องก็แบบเออ ก็เป็นคนอื่นบ้างก็ได้ก็ดีเหมือนกันนะคะมันรอดไงนะคะมันไม่ค่อยมีปัญหานะ ทีนี้แนวโน้มในอนาคตอะค่ะก็อาจจะต้อง เอ่อ จำเป็นเรียนรู้เนาะจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้อะไรใหม่ๆในตัวอีกฝ่ายเช่นเดียวกันไปทำอะไรใหม่ๆด้วยกันแล้วก็พยายามนะคะที่จะ ใช้ ทุกอย่างนะคะในแง่ของ skill นะคำพูดคำจาการเปย์การให้เงิน การพูดนะคะ หลายๆอย่างให้คนรักเราเนี่ยมีความสุขนะจริงๆไพ่มันไม่ได้มีอะไรหรอกแค่เราอย่าพยายามแข่งขันกันหรือแบบ ท้าทายอำนาจมืดของอีกฝ่ายแค่นั้นเองแหละ เราเห็นทั้งคู่ต่างกันนะคะ ใครหนึ่งคนในที่นี้ทำให้อีกฝ่ายเป็นคนที่ดีขึ้นอันนี้คือข้อดีของของความสัมพันธ์นี้แนวโน้มที่เห็นนะนะ แต่หลักๆก็คืออย่าไปโกหกกันเยอะแล้วก็อย่าบ่นอีกฝ่ายมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าทุกคนมันมีความอดทนถูกไหมคะ พอทีนี้เราเก็บกดมากๆอะไรเงี้ยจากที่มันจะดีๆความสัมพันธ์อะไรมันก็จะกลายเป็นว่าอ่ะเราเสียคนที่ดีของเราไปนะคะ ก็ต้องอาศัยความพยายามเรียนรู้ซึ่งกันและกันใหม่นะคะในทุกๆปีนะคะในทุกๆวัน ก็คือมันไม่ได้เป็นเรื่องของความ น่าตื่นเต้นละมันไม่หวือหวา อืมแต่จำเป็นที่จะต้องมีนะคะไม่งั้นมันก็จะไปกันไม่รอดทีนี้คำแนะนำนะคะ ลองเห็นว่า ไพ่อะเขาให้คุณอะ protect มี boundary นะคะกับตัวเองกับความความสัมพันธ์ครั้งนี้นะแล้วก็มีขอบเขตที่ให้ตัวเองด้วยนะคะรักตัวเองบ้างนะคะไม่จำเป็นที่จะต้องไปรักเขาเยอะขนาดนั้นก็ได้ น้องนั่งฟังลูกค้ามา หลายปีน้องมองว่าการที่เรามีความสัมพันธ์ในเชิงที่ว่า เรารักเขาแล้วเราก็รักตัวเองอะแบบนี้มันไปกันรอดนะคะ อย่างน้อยมันก็ครึ่งๆอ่ะ เออ ดีกว่าแบบไปทุ่มให้สุดใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือแบบไม่ค่อยรอดเท่าไหร่นะคะ หน่องก็ยังไม่เคยเกิดมาทั้งชีวิตยังไม่เคยรักใครแบบพอดีพอดีนะ แต่ช่วงหลังๆมานี่เริ่มเป็นแหละ มันน่าจะเป็นเพราะอายุด้วยอะค่ะ หนึ่งอายุ สองประสบการณ์ที่เราฟังจากคนอื่น สามประสบการณ์ที่เราฟัง เอ้ย ที่เราเจอมาเองอะไรเงี้ย มันก็จะเรียนรู้ว่าอันไหนคือรอดไม่รอดนะคะ ประมาณนั้น ก็ลองดูนะคะ รักแบบมีขอบเขตอะ ไม่ต้องให้อะไรมากเกินไป ไม่ต้องทุ่มเทอะไรเยอะนะคะ มันน่าจะไปกันรอด เรียนรู้แนวทางการปฏิบัติแบบใหม่ๆ ปกป้องตัวเองด้วย ไม่มีใครช่วยเหลือคุณได้นอกจากตัวเรานะคะ ต้อง ต้องเริ่มที่ตัวเราก่อนค่ะ ฟิลนี้ ขอบคุณมากนะคะ ทุกการติดตามการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ราศีกันย์ ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มานะคะ ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอ แล้วก็สามารถส่ง Super Thanks นะคะ สมัครเป็นสมาชิกช่องนะคะ เพื่อสนับสนุนการทำคอนเทนต์ แล้วก็การอ่านไพ่ของน้องไปอีกนานๆนะคะ เราจะได้ดูดวงกันแบบจุกๆ <laughs> นะคะ โอเค ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะกัน